สวัสดีครับมาดูดวงรายวันกันครับกับคุณหนุ่มนายพยากรณ์นะครับทางช่องนายพยากรณ์ Channel นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2567 นะครับตรงกับวันพฤหัสนะครับขึ้น 9 ค่ำเดือน 6 ปีมะโรงนะครับจศ 1386 นะครับตามระบบปฏิทินจันทรคติของไทยนะครับ ก็สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับผมจะมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง 7 วันพร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้ง 7 วันนะครับซึ่งผลการทำนายแต่ละครั้งก็มีผลแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการวางแผนในการดำเนินชีวิตแต่ละวันได้นะครับถ้าเผื่อวันนี้ฟังแล้วผลการทำนายไม่ดีขึ้นมาก็พรุ่งนี้ฟังใหม่ครับเพราะว่าผลการทำนายมีผลแค่วันต่อวันเท่านั้นนะครับและการกดติดตามก็ง่ายมากครับสามารถติดตามทางมุมล่างขวาของจอนะครับมีคำว่ากดติดตามอยู่นะครับก็สามารถติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับและผู้ที่กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับระบบจะเตือนทุกครั้งนะครับเวลามีคลิปใหม่เกิดขึ้นซึ่งคลิปใหม่จะออกหลังจากเที่ยงคืนทุกวันนะครับพอหลังจากเที่ยงคืนปุ๊บก็จะมีคลิปใหม่ปรากฏขึ้นเลยนะครับก็สามารถติดตามรับชมได้ผลการทำนายของวันรุ่งขึ้นได้เลยนะครับ โอเคงั้นเรากลับมาดูดวงรายวันกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เริ่มที่ชาววันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับว่า ชาววันอาทิตย์ในวันนี้การงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรนะครับเราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Lover ถือว่าจะมีโชคระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในแง่ของโชคลาภนะครับวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Wheel of Fortune ถือว่าการงานก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับปังๆรัวๆได้เลยนะครับสำหรับการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่10ถ้วยนะครับถ้า10ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเรามาสู่ชาวโสดกันนะครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ ราชินีดาบนะครับถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันอาทิตย์ก็ยังสานต่อไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับสำหรับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูที่สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Moon นะครับถ้า The Moon ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาววันอาทิตย์นะครับในแง่สุขภาพอาจจะต้องระวังสักหน่อยนะครับ อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจหรือเรื่องกังวลเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามเรียกว่าพักผ่อนเยอะๆแล้วก็พยายามหาเพื่อนคุยนะครับพยายาม ทำสติให้แจ่มใสนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับแล้วก็ ระวังสุขภาพไปบ้างนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ก็ดูขั้นเนื้อขั้นตัวก็แนะนำว่าให้ทานยาแล้วก็พบแพทย์แล้วก็พักผ่อนเยอะแล้วกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับสำหรับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูที่เลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลข 92 นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข 20 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ หมายเลข 18 นะครับ 92 20 และ 18 นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันจันทร์กันต่อเลยนะครับ ว่าชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ การงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์เป็นเช่นไรนะครับ ต้องระวังไหมมีอะไรต้องตั้งรับไหมเราเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ Judgment นะครับถือว่าจะมีโชคระดับกลางไว้นะครับสำหรับชาววันจันทร์ในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานกันนะครับ การงานของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่5ถ้วยนะครับ ถ้า5ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันนี้การงานอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะ ไม่เป็นไปตามวางแผนที่วางไว้นะครับ อาจจะมีการเลื่อนต่างๆเลื่อนนัดต่างๆเกิดขึ้นได้แล้วก็อาจจะมีอุปสรรค เล็กน้อยๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้นะครับ อาจจะมี ปัญหาที่เกิดจากลูกน้องหรือลูกค้าด้วยเช่นกันอาจจะมีการเลื่อนนัดต่างๆ เกิดขึ้นก็พยายามวางแผนตั้งรับดีๆแล้วกันนะครับ จะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันจันทร์นะครับ ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ เด็กถือเหรียญถือว่าวันนี้ความรักยังหวานชื่นดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันที่ชาวโสดกันนะครับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่7ถ้วยนะครับถ้า7ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันนี้นะครับสัมพันธภาพของชาวโสดวันจันทร์ก็ยังสานต่อไปได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาดูกันที่ สุขภาพกันนะครับ สุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Strength นะครับ ถ้า The Strength ขึ้นมาแสดงว่าสุขภาพของชาววันจันทร์ยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับ ยังไม่มีอะไรต้องห่วงในแง่ของสุขภาพของชาววันจันทร์นะครับ ต่อมาเรามาดูที่เลขนำโชคกันต่อเลยนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือหมายเลข 27 นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข 09 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข 17 นะครับ 27 09 แล้วก็ 17 นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลอย่างไรก็มาช่วยคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันอังคารกันต่อเลยนะครับ ว่าชาวอังคารในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารเป็นเช่นไรบ้างนะครับ อะไรต้องระวังไหมอะไรต้องตั้งรับไหมเราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่2ถ้วยนะครับถือว่าวันนี้จะมีโชคลาภระดับกลางเข้าไปได้นะครับสำหรับชาวอังคารในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับ การงานของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่5ถ้วยครับแสดงว่า5ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ ชาวอังคารให้ระวังในแง่ของปัญหาในแง่ของการงานสักเล็กสักบ้างไว้บ้างด้วยกันนะครับอาจจะมีปัญหาของการ เรียกว่าดีเลย์ในงานหรือว่า แผนการต่างๆมีอาจเหตุต้องเลื่อนไปก็ได้นะครับแล้วก็รวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็อาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกน้องหรือลูกค้าด้วยเช่นกันอาจจะมีการเลื่อนนัดต่างๆโดยที่กระทันหันโดยที่แผนตั้งตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายาม วางแผนตั้งรับกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราขึ้นไพ่ The Gate นะครับถ้า The Gate ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้นะครับชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วก็ให้ระวังในแง่ของการผิดใจกันค่อนข้างรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสตินะครับในการคุยกันเจรจากันอย่างที่บอกหน่อยอภัยอันได้ก็อารมณ์อร่อยกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดนะครับชาวโสดวันจันทร์วันอังคารนะครับในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่ คิงถือดาบนะครับถือว่าวันนี้ชาวโสดวันอังคารนะครับก็ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาดูกันที่สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Magician แสดงว่าวันนี้นะครับชาววันอังคารสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับก็หายห่วงไปได้ในแง่ของสุขภาพนะครับสำหรับชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูที่เลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข56นะครับหมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข78นะครับเลขหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือ หมายเลข52นะครับ56 78แล้วก็52นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอังคาร ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาช่วยคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันพุธกันต่อเลยนะครับว่า ชาววันพุธในวันนี้นะครับการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธเป็นเช่นไรนะครับ ในที่ต้องตั้งรับไหมต้องระวังไหมนะครับสำหรับชาววันพุธ เราเริ่มที่โชคลาภครับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่5ดาบครับถือว่าวันนี้โชคลาภจะมาไม่ถึงนะครับชาววันพุธรอไปก่อนนะครับในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่8ถ้วยนะครับถ้า8ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันนี้การงานของชาววันพุธอาจจะมีเหตุให้ต้องเลื่อนไป ชะลอไปหรือว่ามีปัญหาที่ต้องแก้ไขเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับแล้วก็ในแง่ของคนที่ค้าขายก็เช่นกันนะครับอาจจะมีการเลื่อนนัดหรือว่าผิดนัดต่างๆเกิดขึ้นหรือว่ามีปัญหาต่างๆที่อาจจะไม่คาดคิดเกิดขึ้นในระหว่างลูกค้าหรือลูกน้องด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสติกันนิดหนึ่งนะครับ ตั้งรับให้ดีจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับในการงานของชาววันพุธนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่1เหรียญถือว่าวันนี้ความรักยังหวานชื่นดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ จากนั้นเรามาดูที่ชาวโสดกันบ้างนะครับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่6ดาบนะครับถ้า6ดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้นะครับ เขาเรียกว่าสัมพันธภาพของ คนโสดวันพุธก็อาจจะมีเรื่องที่ขัดแย้งกันเล็กน้อยเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสติในการคุยกันเจรจากันนิดนึงนะครับอย่างที่เบาหน่อยอภัยกันได้ก็ให้อารมณ์รวยกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับสำหรับชาวโสดวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่1ดาวก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันพุธในวันนี้ในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อมาดูที่เลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลข39นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข88นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข96นะครับ39 88แล้วก็96นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาช่วยคอมเมนต์รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันพฤหัสกันต่อเลยนะครับสำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของ ชาววันพฤหัสเป็นเช่นไรนะครับ สิ่งที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับเราเริ่มที่โชคลาภกันก่อนเลยนะครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่7เหรียญถือว่าจะมีโชคระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Emperor ถือว่าวันนี้การงานจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับ รวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับปังๆรัวๆได้เลยนะครับสำหรับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันที่ความรักกันนะครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่5ไม้นะครับถือว่าวันนี้นะครับ คนชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันขึ้นในครอบครัวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามใจเย็นหน่อยนะครับในการคุยกันเจรจากันนะครับตั้งสติกันนิดนึงนะครับตอนนี้เบาหน่อยอภัยกันได้ก็ให้อภัยกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาไปดูที่ชาวโสดกันนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ Judgment นะครับถ้า Judgment ขึ้นมาแสดงว่าสมรรถภาพของชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้ก็สามารถสานต่อไปได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ต่อมามาดูที่สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่6ถ้วยนะครับถ้า6ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันนี้สุขภาพของชาววันพฤหัสก็ยังแข็งแรงดีนะครับหายห่วงไปได้นะครับในแง่ของสุขภาพนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ จากนั้นเรามาดูที่เลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข 98 นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็น หมายเลข 41 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข 83 นะครับ 98 41 แล้วก็ 83 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรช่วยมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันนี้แล้วกันนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันศุกร์กันต่อเลยนะครับว่า ชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์เป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันศุกร์เราเริ่มที่ โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับโชคลาภของชาวในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่เด็ก ถือถ้วยถือว่าจะมีโชคระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันศุกร์ในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่คิงเหรียญถือว่าวันนี้การงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ถือว่ามียอดขายระดับ เรียกปังๆรัวๆได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ในแง่ของการงานของชาววันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Strength ก็ถือว่าความรักก็ยังหวานชื่นไปได้ด้วยดีอยู่นะครับสำหรับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ชาวโสดกันนะครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ เด็กถือดาบก็ถือว่าวันนี้นะครับชาวโสดวันศุกร์นะครับอาจจะมีเรื่องที่ พ่อแง่แม่งอนขัดแย้งในความคิดในความเข้าใจกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็พยายามใจเย็นใช้ความน้ำเย็นเข้ารูปกันนะครับที่พอหน่อยอภัยกันได้ก็ให้อภัยกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับชาวโสดวันศุกร์นะครับ ต่อมาไปดูที่สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ อัศวินไม้ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาดูกันที่เลขนำโชคกันต่อเลยนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข69นะครับหมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข86นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ หมายเลข04นะครับ69 86แล้วก็04นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับ จากนั้นเรามาดูที่ชาววันเสาร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์เป็นเช่นไรนะครับ เป็นอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องระวังไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์เราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่9ดาบนะครับถือว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับชาววันเสาร์รอไปก่อนนะครับในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่เทมเพลนนะครับถือว่าการงานก็ยังผ่านพ้นไปได้ระดับค่อนข้างกลางๆนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางๆได้เลยนะครับสำหรับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่เด็ก ถือดาบนะครับถือว่าวันนี้ชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันในแง่ความคิดความไม่ลงรอยกันในครอบครัวเกิดขึ้นได้ครับเพราะนั้นก็พยายามเล่าสิ่งในการคุยกันเจรจากันหน่อยนะครับถ้ายึดบอหน่อยอภัยกันได้ก็ให้อภัยอารมณ์รวยกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดนะครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยถือว่าวันนี้ชาวโสดวันเสาร์นะครับ ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันที่สุขภาพนะครับ สุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่3ไม้เท้าถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันเสาร์วันนี้นะครับ จากนั้นเรามาดูกันที่เลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข 10นะครับหมายเลขถัดมานะครับก็คือหมายเลข100นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข76นะครับ10 100แล้วก็76นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยละกันนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง7วันในวันนี้นะครับพร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้ง7วันนะครับดวงที่ทายไปทั้งหมดถือว่าเป็นดวงกลางๆนะครับไม่ได้เจาะจงท่านหนึ่งท่านใดเพราะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำมาใช้ด้วยนะครับแต่ถ้าอยากให้ตรงกับดวงของท่านก็สามารถทักมาดูดวง เป็นการส่วนตัวกับคุณหนุ่มทางไลน์แอดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าสามารถจะพบคุณหนุ่มได้ในแอปพยากรณ์ดวง360ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ยังไงก็ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่จะออกทุกหลังเที่ยงคืนนะครับท่านที่กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ระบบจะเตือนทุกครั้งเวลามีคลิปใหม่เกิดขึ้นนะครับและยังไงก็ตามก็ขออวยพรนะครับให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังในวันนี้ประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับยังไงวันนี้ก็เป็นวันเสี่ยงโชคของเราหลายคนก็ขอให้ทุกคนเสี่ยงโชคประสบความสำเร็จมีโชคมีเงินล้าน ได้เงินจับเงินล้านกันทุกคนนะครับก็ยังไงก็พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ